ADAS เนี่ยให้มาครบแล้วนะ Adaptive Cruise Control มาเรียบร้อย Blind Spot มีตัวเตือนออกนอกเลน มี Rear Cross Traffic Alert นะครับ มีมาให้เป็นระบบความปลอดภัยเนี่ยเต็มคันเลย ตัวเกียร์ตัวนี้มีบวกลบนะครับ เป็นในรูปแบบของ Steptronic นะฮะ แต่ ในส่วนของ Paddle Shift Mitsubishi ไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับ เบรกมือ ยังเป็นเบรกมือสายธรรมดา ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวของออโต้โฮ ไม่ได้มีมาให้ ตอนนี้ ยางลั่นทุกโค้งเลยครับ คือลั่นในที่หมายถึงว่าผมพยายามจะเข้าให้ Over Speed แล้วก็ Active Yaw Control ทำงานนะครับ พอ Active Yaw Control ทำงานเนี่ยตอนแรกก็เสียวๆฮะ แต่พอมันทำงานปุ๊บมัน drop ความเร็วปั๊บนะครับ เสียงยางปล่อยให้มันลั่นไป แต่ตัวรถเอาอยู่ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ผมเดินทางมาไกลนิดนึงนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็เตรียมตัวจะเข้าร่วมกับกิจกรรมทดสอบสมรรถนะของ All New Mitsubishi Triton Athlete ใหม่ครับ จริงๆแล้ว Mitsubishi นั้นนะครับได้เปิดตัว All New Mitsubishi Triton สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งปีละ แต่ในส่วนของ Athlete ซึ่งต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นรุ่น super top ของ Triton ก็ว่าได้ เพราะก่อนหน้านี้รุ่นท็อปก็คือ Mitsubishi Triton Ultra ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวท็อปแต่พอเป็น Athlete นะครับก็มีการเติมเต็มหลาย ๆ ส่วน ฟีเจอร์ก็มีการเติมเข้าไปนะครับ รวมถึงกับ performance ของเครื่องยนต์ที่มีการอัปเกรดให้มีพลังมากขึ้น เอาละครับท่านผู้ชมครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวการทดสอบสมรรถนะของ All New Mitsubishi Triton Athlete ทั้งทางเรียบและทางลุยเพื่อขึ้นดอยสูงครับ สำหรับ Triton Athlete นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปรับปรุงเกิดขึ้นไม่น้อยเลยนะครับกับตัวรถ โครงสร้างตัวรถเนี่ยเขาเน้นไปทางเรื่องของใช้เฟรมที่น้ำหนักเบานะครับแต่แข็งแกร่งก็เหมือนกับไททันทั่วๆไปนะครับมิติตัวรถเนี่ยเท่ากัน อีกหนึ่งจุดเด่นนั่นก็คือในเรื่องของกระบะนะครับพื้นของกระบะเนี่ยพื้นที่บรรทุกสัมภาระของกระบะ ตัว Mitsubishi นั้นดีไซน์ออกมาให้เป็นเขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดใน segment นะครับในส่วนของกระบะแล้วนะครับมีความกว้างความยาวเนี่ยสำหรับตัวของผู้ประกอบการหรือชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับที่ต้องการเอารถคันนี้เนี่ยไปบรรทุกสัมภาระต้องบอกว่าได้เปรียบคู่แข่ง เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างจะใหญ่ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่All New Triton Athlete นั้นได้เติมเต็มมากกว่ารุ่นปกติ หรือในตัวท็อปที่ในรุ่นของ Ultra นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับกับตัวรถรอบๆคัน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของตัวกระจังหน้านะครับในส่วนของโป่งล้อด้านข้าง คิ้วล้อนะครับในส่วนของบันไดในส่วนของ roll bar นะครับที่ตกแต่งเพิ่มเข้ามาพิเศษกว่าตัวของรุ่นปกติ หรือในรุ่นท็อปที่เรียกว่า Ultra ก็ว่าได้ Athlete เนี่ยพิเศษกว่าตรงที่ว่าสมรรถนะเขาดีกว่านะครับ สมรรถนะแรงกว่าปรับปรุงมาใหม่นะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นตัวของ m y w a y Clean Diesel นะครับ 2.4 ลิตร เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับในส่วนของสีดำเงานั้นก็ไปตกแต่งในเรื่องของล้อนะครับลวดลายของล้อเอาสีดำเงาตรงเนี้ยเข้าไปทำให้ล้อนั้นดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับยางที่ให้ติดรถมาก็จะเป็นของ ตัว High Terrain สามารถลุยได้นะครับขับทางปกติก็ได้สบายๆในส่วนของ Athlete นั้นนะครับภายในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งมีการหุ้มเบาะหนังนะครับพร้อมกับตัว Alcantara ที่ใช้สีเนี่ยค่อนข้างจะฉูดฉาดหน่อยจะเป็นสีส้มนะครับคลิปด้านข้างๆแล้วก็มี stitching เดินด้ายคู่สีส้มเช่นเดียวกันนะครับเบาะนั่งตรงกลางเนี่ยในส่วนที่ผมแจ้งว่าเป็น Alcantara เนี่ย ตรงนี้เวลาพอเรานั่งนะครับก็รู้สึก กระชับดีนะครับแต่ตัวเบาะค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะฮะก็ ทั้ง4ที่นั่งก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ส่วนในตัวของการตกแต่ง ในเรื่องของคอนโซลนะครับในเรื่องของแผงข้าง ไอการเดินด้ายคู่เนี่ยมาถึงแผงข้างเลยนะ คอนโซลของ Triton Athlete ก็เป็นเหมือน Triton ตัวปกตินะครับมีหน้าจอตรงกลางที่แสดงการทำงานของระบบต่างๆ ADAS เนี่ยให้มาครบแล้วนะ Adaptive Cruise Control มาเรียบร้อย Blind Spot มีตัวเตือนออกนอกเลนมี Rear Cross Traffic Alert นะครับมีมาให้เป็นระบบความปลอดภัยเนี่ยเต็มคันเลย ส่วนตัวของฟีเจอร์ต่างๆที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของรถคันนี้เดี๋ยวผมไล่เลยนะว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง ตัวชุดคอนโซลนะครับตัวจอทัชสกรีนก็ใช้ร่วมกันกับ Triton ตัวทุกรุ่นก็ว่าได้นะครับ ตัวกล้องท่านผู้ชมจะเห็นนะในกรณีที่เราเปิดระบบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามานะครับหรือมีวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีการแสดงภาพรอบๆคันให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างตัวนี้นะครับแสดงแผนที่นำทางได้ด้วยมี Navigator ในตัวแล้วก็อย่างนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับในกรณีที่ อยากจะแสดงในเรื่องของ Google Map นะครับเป็นแผนที่นำทางหรือตัวของแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นเดียวกัน Air นะครับก็เป็น Dual Zone นะครับ Mitsubishi เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์นิดนึงตรงที่ว่าช่องแอร์ทั่วๆไปแล้วนะครับจะไว้บริเวณหลังกล่อง สัมภาระที่อยู่บริเวณเท้าแขนตรงกลางเนี่ยแต่ Mitsubishi เขาจะเอาท่อระบายความเย็นนะครับ ไว้ด้านบนหลังคา ก็ใช้ในการกระจายความเย็นเนี่ยทั่วห้องโดยสารได้เลยนะฮะในส่วนของตัว ปุ่มควบคุมต่างๆครับเขาเอาลักษณะเป็นเหมือนตัวคีย์เปียโนนะครับอยู่ด้านใต้ช่องแอร์ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆแยกเอาไว้ชัดเจน รวมไปถึงกับ ตัวของ พวกระบบขับเคลื่อน ก็ต้องบอกไว้ว่า ในส่วนของ Athlete นะครับที่เราได้ทำการทดสอบในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อรุ่นท็อป Athlete มีทั้งขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยนอกจากสวิตช์ควบคุมที่เป็นในรูปแบบของเปียโนแล้วนะครับด้านใต้ก็จะมี ตัวอาวุธลับในการลุยเช่น differential lock นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมมาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ USB ก็มีทั้ง Type C แล้วก็ USB ปกตินะครับ Wireless Charge ติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเกียร์ครับ คอนโซลเกียร์เนี่ยตัวเกียร์ตัวนี้มีบวกลบนะครับเป็นในรูปแบบของ Steptronic นะฮะแต่ ในส่วนของ Paddle Shift Mitsubishi ไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับเขาบอกว่า หลังจากที่ไปทำการ survey หลังจากที่ไปทำการสำรวจกลุ่มลูกค้าของ Mitsubishi นั้นนะครับ ลูกค้าทุกคนก็ชอบแต่ผลสำรวจมาว่าไม่ค่อยได้ใช้ Mitsubishi ก็เลยมองว่า เขาให้ตำแหน่งของการปรับตำแหน่งเกียร์นะครับอยู่ที่ตัวคันเกียร์แล้ว ก็มีใช้งานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า Paddle Shift ที่พวงมาลัยเนี่ยไม่มี เบรกมือ ยังเป็นเบรกมือสายธรรมดาไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวของออโต้โฮ ไม่ได้มีมาให้ถัดจากคันเกียร์มาเป็นระบบขับเคลื่อนแล้วครับ Super Select 4 Wheel Drive 2 เนี่ยเราสามารถควบคุมได้จาก ตัวปุ่มควบคุมบริเวณนี้นะครับสวิตช์สั่งการในส่วนของระบบขับเคลื่อนจาก2ล้อเป็น4ล้อ High เป็น4ล้อ Low หรือเป็น ตัวของ 4LLC ซึ่ง Super Select 4 Wheel Drive 2 ของ Mitsubishi เนี่ย พัฒนาถึงขั้นสุดแล้วครับพัฒนาถึงขั้นสุดในที่ว่าต้องยอมรับว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขาเนี่ย ให้การยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างจะดีมากๆในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับที่นอกจากตัวระบบขับเคลื่อน Super Select 4 Wheel Drive 2 นอกจากตัวของ ปุ่มพวก Differential Lock ตรงนี้นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่มาให้ซึ่งทางวิศวกรของ Mitsubishi เนี่ยพัฒนามาให้ถึง7โหมดครับ Eco Normal เนี่ยก็เป็นโหมดปกติอยู่แล้วนะแต่ในส่วนของโหมดสปอร์ต Mitsubishi เขาใช้คำว่า Gravel นะครับนอกจากนี้ก็จะมีพวกลุยโคลนนะครับลุยหินโหมด mud โหมดร็อกต่างๆทั้งหมดรวมแล้วก็7โหมดการขับขี่ด้วยกันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองนะครับว่า7โหมดการขับขี่กับการไต่ขึ้นดอยชันๆนั้นนะครับสมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ในเรื่องของทางดำครับ รู้สึกเริ่มชอบกับสมรรถนะเครื่องยนต์ที่มันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับตอบสนองได้ค่อนข้างทันใจและที่ผมไปโฟกัสเลยในเรื่องของเกียร์กับในเรื่องของช่วงล่างเกียร์ที่ออกแบบมาดีนะครับรอยต่อของเกียร์นั้นต่อกันได้ราบลื่นตัวของเทอร์โบครับเป็น two stage two stage ในที่ว่านี้ก็คือมี2ลูกนะครับลูกเล็กกับลูกใหญ่ ลูกเล็กจะทำงาน ปกติตลอดเวลาเพื่ออัดอากาศไปให้ลูกใหญ่ แต่ลูกใหญ่เนี่ยจะทำงานในช่วงของความเร็วปลายนะครับ หรือช่วงรอบสูงๆ จะเป็นหน้าที่การทำงานของเทอร์โบลูกใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการใช้อลูมิเนียมที่เป็นน้ำหนักเบาเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องทำให้ตัวของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทนทานแล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนทำได้ดีขึ้นนะครับ ขับขี่บนทางดำแบบนี้มานะครับทางค่อนข้างจะเรียบ ผมก็มาสังเกตในเรื่องของเสียงรบกวนที่จากข้างนอกเวลาจะเข้ามาในรถนั้นมากน้อยขนาดไหน ถือว่าเก็บเสียงใช้ได้เลยนะฮะรถสูงอยู่แล้ว ก็จะเป็นตัวของอุปสรรคในเรื่อง noise ในเรื่องเสียงต่างๆเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณเข้าไปใช่ไหมฮะแต่ว่าการเก็บเสียงในห้องโดยสารสอบผ่านนะเงียบกริบเลยนะครับถึงแม้ว่ามิติตัวรถจะมีความยาวจะมีความใหญ่นะครับแต่วงเลี้ยวของคันนี้ 6.2 เมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรากลับรถนะสบายๆวงเลี้ยวไม่กว้างนะครับตัวของระบบช่วงล่างนะครับตัวนี้ข้างหน้าเป็นอิสระแมคเฟอร์สัน นะฮะข้างหลังก็จะเป็นแหนบ แต่ในเรื่องของโช้คอัพสปริงนะครับเขาบอกว่าเป็นชิ้นงานเดียวกับรุ่น Alta คือผมก็คิดว่าตัวของระบบช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ absorber หรือตัวสปริงเนี่ยนะครับน่าจะมีการอัปเกรด performance ขึ้นมาให้มันดีกับ Alta แต่ เอาอยู่ลองมาแล้วช่วงล่างค่อนข้างจะ support การสั่นสะเทือนซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆได้ดีเลยทีเดียว เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับก็ยึดเกาะได้ดีในระดับหนึ่งคุณไม่ต้องไปเพิ่ม performance ในเรื่องของช่วงล่างละช่วงล่างถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะฮะเจอรอยต่อถนนเจอของลูกคลื่นหรือหลุมต่างๆเนี่ย เขาช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับแต่ เดี๋ยวเราจะไปลองขึ้นทางชันดูในเรื่องหลุมในเรื่องทางโค้งในเรื่องต่างๆเนี่ย จะมีอะไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องการยึดเกาะที่บอกว่า ออกดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างจะเนียบนะฮะมันจะมีหนึ่งระบบท่านผู้ชมครับเขาชูเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเรียกว่า Active Yaw Control ไม่ว่าจะอยู่ใน Athlete อยู่ในตัวของ Triton อยู่ในตัวของ Xpander เป็นเทคโนโลยีที่ Mitsubishi ชูโรงอยู่นะครับตอนนี้กับ Active Yaw Control ซึ่งเขาจะไป drop ความเร็วของล้อฝั่งในโค้งนะฮะทำให้การเข้าโค้งเนี่ยมีการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากไป drop ความเร็วของตัวล้อแล้วนะครับในกรณีที่ over speed ในกรณีที่ความเร็วเกิน เขาก็อัจฉริยะพอสมควรนะ drop ความเร็วมาให้เข้า องศาของโค้งได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยให้ผู้ขับขี่นั้น ขับรถได้สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับเริ่มไต่ความชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสภาพเส้นทางก็คดเคี้ยวนะครับเป็นโค้งที่ทั้งหักศอกบ้างโค้งอันตรายบ้างแล้วโค้งที่ใช้ความเร็วได้บ้างนะครับ ตอนนี้ ยางลั่นทุกโค้งเลยครับ คือลั่นในที่หมายถึงว่าผมพยายามจะเข้าให้ over speed แล้วก็ Active Yaw Control ทำงานนะครับ พอ Active Yaw Control ทำงานเนี่ยตอนแรกก็เสียวๆฮะ แต่พอมันทำงานปุ๊บมัน drop ความเร็วปั๊บนะครับ เสียงยางปล่อยให้มันลั่นไป แต่ตัวรถเอาอยู่ รถเอาอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าพวงมาลัยนะครับ คุณไม่ต้องไปแก้ รถไม่มีอาการมากมายนะขนาดผมเข้าโค้งด้วยความเร็วพอสมควรนะ แต่หนึ่งเรื่องนะผู้ชมครับ ตัวเกียร์เนี่ย paddle shift ที่เขาไม่มีมา ทีนี้ไอ้บวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ตรงนี้นะครับ มันสามารถบวกลบได้นั่นแหละ แต่ในกรณีที่ผมต้องการใช้ Engine Brake หรือ drop อัตราทดมาเพื่อเป็นตัวลดความเร็วเนี่ย บางครั้งนะครับระบบยอม บางครั้ง ระบบก็ไม่ยอมเนื่องจากว่าความเร็วเนี่ย สูงเกินไปนะครับ แล้วก็มันอาจจะทำให้ตัวของเครื่องยนต์หรือตัวระบบเกียร์เนี่ยสึกหรอหรือใช้งานหนักใช่ไหม ทางตัวของกล่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ผมปลดนะจนกว่าความเร็วเนี่ยมันจะ drop ลงมาอยู่ในย่านความเร็วที่พอเหมาะพอเจาะนะครับ ถึงจะยอม drop เกียร์ลงมาให้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราเริ่มจะชมไพรกันเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่พื้นที่ป่ากำลังขึ้นดอยกับทางชันแบบนี้ครับสภาพเส้นทางนั้นนะครับ จะเรียกได้ว่าผิวเส้นทางนั้นพอดีคันก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะ ก็ต้องเลือกในตำแหน่งการวางล้อให้เหมาะสมไม่งั้นอาจจะตกไหลทางนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมมุมมองของภาพเนี่ยนะฮะมีเส้นกะระยะอะไรให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้น คือถ้า คุณเล็งลำบากใช่ไหมฮะดูจากกล้องเนี่ยเขากล้องเนี่ยเป็นตัวเล็งเป็นตัวการวางตำแหน่งล้อแต่เงื่อนไขเขาก็มีนะเห็นไหม ถ้ารอบสูงนะครับความเร็วสักประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตัดการทำงานไป เพราะฉะนั้นถ้าความเร็วต่ำนะฮะในพื้นที่ทุรกันดารแบบนี้ เข้าตัวของกล้องเนี่ยมันจะ ปลอดภัยยิ่งขึ้นว่าง่ายๆนะ เราใช้ตัวของ 4H นะครับก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคพวกนี้ไปได้สบายๆนะ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่เส้นทางออฟโรดแล้วนะฮะ ฝุ่นเยอะเลยเพราะว่าสภาพพื้นผิวเนี่ยจะแห้งนะช่วงนี้ก็เข้าสู่ หน้าร้อนหน้าแล้งของไทยแล้วนะฮะ แต่สภาพทางอย่างนี้ท่านผู้ชมครับถ้าฝนตกมาสนุกเลยแหละ ได้ออกอาวุธลับของรถคันนี้ทุกอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เขาเรียกอะไรหลุมบ่อมันจะเยอะนะฮะแล้วก็ ความชันของพื้นที่เนี่ยที่เป็นอุปสรรคเนี่ยนะก็แต่เรื่องความชันผมไม่ค่อยห่วง torque มันสูงฮะ470 นิวตันเมตรอยู่แล้วนะฮะก็สบายๆแหละ ห่วงอยู่อย่างเดียวพวกหลุมลึกอะไรพวกเนี้ย แต่ ในเรื่องหลุมเนี่ยถ้าคุณวางตำแหน่งล้อดีๆรถมันก็จะบอบช้ำน้อยนะ สภาพทางเริ่ม หนักขึ้นเริ่มสาหัสขึ้นเรื่อยๆฮะมีเนินเอียงมีหลุมบ่อนะ ไอ้หมวกการขับขี่เนี่ยผมขอดื้อผมยังไม่ใส่ ผมจะลองดูดิว่าตัวของพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ย จะทำให้ได้สุดขนาดไหนกับการฟันฝ่าอุปสรรคประเภทนี้นะฮะแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะดูแล้วมัน ไม่ได้โหดอะไรมากมายเพียงแค่ว่า เป็นสภาพเส้นทางที่ชำรุดนะครับในสไตล์ของออฟโรดเขาก็มีหลุม มีบ่อนะ ตัวช่วยมันเยอะ ขับสบายๆอยู่ละแต่ถ้าเกิดว่าฝนตก โอ้โหสนุกละทีนี้จะได้ ออกฤทธิ์ออกสมรรถนะมากกว่านี้แน่นอนนะ ขึ้นเรื่อยๆฮะผมก็พยายามใช้รอบต่ำๆไว้นะลองดูว่า torque มัน จะดันรถขึ้นจากอุปสรรคได้มากขนาดไหนนะฮะแต่ว่า ก็ไปเรื่อยๆกลัวรถช้ำเหมือนกันเพราะว่าหลุมบางหลุมเนี่ยค่อนข้างจะลึกฮะ หล่นลงไปก็ ไอ้ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่ารถมันจะช้ำหรือเปล่านะก็ เอาเป็นว่าไม่เสี่ยงหล่นไปดีกว่านะครับตัวช่วยการทำงานตัวช่วยการขับขี่ในสไตล์ออฟโรดของเขาเนี่ยมีเหลือเฟือมากมายนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะฮะกับสภาพเส้นทางที่ ค่อนข้างจะ โหดขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับปลายทางของการทดสอบวันนี้นะครับกับจุดชมวิวบ้านป่าโหลด้านหลังเนี่ยดอยหลวงเชียงดาวเราก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาครับทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุยในสไตล์ที่เป็นออฟโรดนะเส้นทางที่ลองออฟโรดมานะครับถ้าฝนตกนะสนุกเลยแต่วันนี้ก็ได้ลองหลายๆรูปแบบนะในเรื่องของระบบขับเคลื่อนตัวของ Super Select 4 Wheel Drive 2 ครับ ตัว 4LLC ไม่ได้ใช้งานนะฮะใช้แต่ตัวของ 4SLC แล้วก็ 4H รวมถึงขับ 2 ในบางช่วงบางตอนของการเดินทางเนี่ยที่เป็นทางออฟโรดต้องบอกว่าตัวของแรงบิด 470 นิวตันเมตรพาให้ ไต่ระดับความชันขึ้นมาสบายๆผมไม่ค่อยได้เติมคันเร่งเท่าไหร่นะฮะใช้รอบไม่เกิน 2,000 รอบก็เนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับ จุดเด่นของตัว Triton Athlete ในรุ่นนี้ที่ได้ทำการทดลองขับช่วงล่างดีนะยกความดีความชอบให้ของ Ultra เลยเพราะว่าเขาบอกเป็นช่วงล่างชุดเดียวกันนะครับแต่พอมาอยู่ ในรถที่ performance สูงขึ้นในการที่เขาไปพัฒนาในเรื่องของแรงม้าแรงบิดใหม่ช่วงล่างชุดนี้ก็เอาอยู่ครับขับทางดำเนี่ยสบายๆรองรับในเรื่องของ การซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆในช่วงเข้าโค้งนะครับ Active Yaw Control ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเขา drop ความเร็วให้นะครับสำหรับล้อฝั่งในก็จากที่เห็นนะที่เราได้ลองมาหลายรูปแบบ ในส่วนของอาวุธลับล่ะครั้งนี้ไม่ได้ใช้ตัว Diff Lock นะครับใช้แต่พวก Hill Descent Control แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆตรงนี้ก็เหลือเฟือละกับสภาพเส้นทางแบบนี้นะ สิ่งที่ชอบอีกหนึ่งอย่างพวงมาลัยคมนะฮะวงเลี้ยวกลับรถเนี่ย 6.2 เมตรเองทั้งนั้นที่ตัวรถเนี่ยวันนี้ไททันเนี่ยขนาดมิติตัวถังเนี่ยใหญ่ที่สุดในคลาสแล้วนะแต่วงเลี้ยวค่อนข้างจะแคบครับตัว ADAS ณวันนี้มาครบหมดแล้วฮะ 2.4 ลิตรของ m y w a y Clean Diesel กับ 204 แรงม้า วิ่งทางดำสบายๆครับเกียร์ก็เจ๋งดีนะครับผมชอบการทำงานของเกียร์มันราบลื่นในช่วงกลางเนี่ยช่วงที่ต้องเรียกใช้กำลังเรียกใช้พลังของเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองให้เป็นอย่างดีรอยต่อของเกียร์เนี่ย smooth มากๆนะฮะ เสียดายไปนิดเดียว Paddle Shift ถ้ามีมาให้นะกับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะ แจ๋วเลย ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Triton Athlete นะครับที่เราได้มาลองณวันนี้กับบ้านป่าโหล จดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากกด subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยครับกับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ